สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน
สวัสดี อ่ะนั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่อาตีนอาตีนเอาลงมานี่
นี่ล่ะได้ออกบ้านจังจังได้เฮ็ดคลิปแต่ว่าคันอยู่บ้าน
มึงเอาน้ำหอมใส่ไป
ใส่แล้ว
ย้านบ่หอมติดน
เอาคือไม่ได้ล้างตีนกูไม่ได้ขี้ดินจ้ะ
เอาไปล้างก่อนก็ได้คั่นน่ะ
เอาก็สิล้างตีนที่เราล้างเสีย
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เตรียมนี่นี่คือคลิปที่บ่ได้เตรียม
นี่คือ สดๆเลยนะคะ เอาปัจจัยมาใส่ตามกำลังศรัทธาตามมีตามเกิดเปื้อนแม่
เดียว
ผม
เปื้อน เปื้อน ถ้าแค้นเขามาเอามาแม่ ตามกำลังศรัทธาเขามีหน่อยให้เขาใส่หน่อยมีหลายให้เขาใส่หลายพี่น้อง
คือบ่มี
ไอ้ได้มีตังค์ให้ยายบอก
บ่มีบ่ต้องใส่ของไอ้ด้าม
ตังค์ไอ้ได้
อุ้ยโบกมือเลยว่ะสองบาท
ไปเอากระเป๋าตังค์ไปเอากระเป๋าตังค์แม่มาไป
แต่คือจก คือจกโดนแท้
มันบ่มีเนาะมันมีแต่ใบเซา
อยู่ข้างนอกอยู่มองแม่แพนนาง มองแม่แพนนางไปไอ้ปื้มเอามาให้แน่
พี่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเงินบ่หลาย โควิดบ่ได้ไปไสบ่มีเงินบ่ได้มี
เอาอีหลาอีหลาก็ไปเอาคือกันไปด้วยกันไอ้ปื้มให้น้องเอาน้องอีเครียด
ให้เป็นหมื่นเป็น หลายพันคือเขาดอกเท่ากับตามกำลังศรัทธาของเฮานี่แหละพี่น้อง
ไปไป เออเขารออยู่นี่เขาบ่ต้องเอา
ตามกำลังเรา
ให้ไอ้ปื้มเป็นผู้ย่าง
กำลังที่เราให้ไหว เป็นหยังคือจั่งได้มาไหว้ยามนี้
เพราะว่าปีใหม่สงกรานต์บ่ได้มาค่ะ อัน
ปกติก็สิมาอยู่แต่ว่ากลับบ่ได้
ปกติก็ ลูกน้อยน้อยอยู่ของช่วงนี้
ไปเอาแม่ไอ้ปื้มบ่เอามาให้แม่ไปแม่ลูกไป
โควิดก็เลยเออลูกแบบแข็งกันมาจังน้อยแล้วก็เลยมา
ไอ้ปื้มบ่เอามานั่นน่ะไปกระเป๋าแม่มาเร็วๆ
อืม
พอภาพว่า
นะก็เว้าแล้วปัง
พอภาพว่า วิวว่า
บ่ได้เตรียมตัวไหมวิวเท่านั้นแม่ผู้ใหญ่บ้านครับ
วิวว่า แม่แม่พยาบาล
ว่าแนวไหนว่าเป็นหรือ
ก็ว่านเวลา
สีสี
โอ้ย
ว่าโลดเจ้าของเป็นผู้นำ
ไปเลยไปย่าย
ผู้นำผู้นำแทน
สุขภาพแข็งแรง นี่เป็นลมโพไส้ที่
ผู้นำนาคี
หนอว่าที่เกต
ลูกหลานไปว่ากันมา
ไอ้ได้ให้ยาย
สิว่าจั่งใดก็ว่า
มาเบียงตรงนี้ตอนเหลืองเนี่ยลอย
ยายสองร้อยก็พอ
แล้วบีมึงกันนะพอดี
หาไอ้ได้ไปใช้แม่ยัง
มาอันน้องปื้มมีใส่เตะมะใส่บ่ใส่ยาปีนบ่
บ่มีเงินเลย
น้องปื้มใส่บ่ ให้ยายเอาเอาเงินให้ย่าเฒ่าบ่
แล้วเขาก็มาขอเอา แล้วเขาก็มา
โอ
โอ้อันนี้ของน้องปื
ขอ
้
้มให้ย่าเฒ่าติละ
ย
นี่
บ่เลย
ให้เขาเฮ็ดก็เฮ็ดน้องเออ
เออมามามานั่งพี่มาแล้วมานั่งข้างแม่นี่มาแล้ว
เอามานั่งมานั่งเด็กๆนั่งนี่
เออ
นี่นะมานั่ง
พ่อกับแม่มึงเฮ็ดละติ
บอยค่ะบอยอยู่เปื้อนแพนเข้ามาแม่ แพน
มาเฮ็ดให้มันแล้วเด้อ
แพน
วังสงกรานต์สูมาเฮ็ดไหม
มาแม่ เออบางสงกะจับไปแล้วเนี่ยมัน
เบิ่งเบิ่งกูสิเอาน้ำมานี่ให้
เอา
ไม่หยังอีกตัวนี้
เขาใส่แล้วน้ำหอมน้ำอบนะ
ใส่แล้ว
โอ้เขาใส่จนเบิดขวดแล้วเนี่ยเอาเขาให้ใส่ลายก็นั่นคุณโอ้
อันนี้ขวดหนึ่งซื้อไม่ไม่ใส่หลายกว่านั้นอีกนั่นบ่หอม
มันคือใส่จอดร้อนอยู่แท้สัน
อันน่ะจับเก้าอี้ไว้แล้วเนี่ย
บ่กูจับได้ของกู
พาละเลียน
เอาส้นนี่ไปจุ่มด้วยดิ
อืม
ไล่กูก็หงายตึมเท่าละ
นะนั่น
บอกแล้ว
ไป
นั่นเขา
ไปจับไป
สุมาจับทั้งหลัง
จับไปพูดไปจับพูดไปจับ
ไปพวกไปยู
เบิ่งเด้อไอ้สองแอ่นี่
ยู ยู
อยู่พูดอยู่เล่นเลยพูด
เออเอา
จับไปอาคา สิมาใส่
มาขอพรมาเนี่ย
อืม
เออใส่ลงไป
เออล้างบาปล้างกรรม
อืม
เว้นกรรม
ไปด้า
ว่า
ล่างเป็นบอไอ้ด้าเคยทำหรอ
ผู้ใดเฮ็ดจังซี่เจริญเจริญ
อ่ะ
มันรัก
เอา
รุ่งเฮียงเลียงเหลี่
ขึ้นแล้ว
เอากาบมาแล้ว
ยงสุผู้สุคน
ก
เอากราบ
บ่
ผู้กาบ
ยายก่อนค
ได้อดได้อยาก
า
นกราบ
ผู้ประจับก็ได้ผู้รอดนางอยู่แล
สาธุกราบ
้ว
กราบลงลูก
ลาอีลากราบกราบเออกราบลงนั่นนั่นบู๊ยมันสิเจริญรุ่งเฮียงเลียงเหลี่ยมเดี๋ยวบัดนี้เอา
เออกราบเอาแม่ผู้ใหญ่
สาธุ
พอพอ
เวรกรรม
แนว
ขอไปสิบบาทแล้ว
หลาย
เอากับว่า
ติสิบเที่ย
เอา
แม่
แล้วติ
ว่าตัวผู้ผู้ใหญ่หมู่เนาะ
ว่า
สาธุเด้อ มื้อนี้พาลูกพาหลาน มากราบขอขมาขอพร
เออ ขอขมาขอ
เออ
ขอโชค
อันนั้น
เออ
ขอลาภขอรางวัลที่
ขอล้างบาป
อันใด
หนึ่ง
ล้างกรรมออกไปเออสิ่งใดที่ทำบ่ดีก็ให้มัน
เคยเฮ็ดบ่ดี อันใดเคยเฮ็ด ทำบ่ดีก็ขอให้ยาย
เออ
อโหสิกรรมให้
ให้เราเบาซะ
สาธุให้มันผ่านพ้นไปละให้มันไป
ไปให้ยายอยู่ดีมีแห้ง
เออ
ให้มีแต่ความดีความสุขความเจริญไหลเข้ามาเทมาลังมาเทมาเด้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ อ
อืม
อสาธุเจริญรุ่งเรืองเรียงเรียงเด้อ
สู้
อะ
เอาเกา
เออกสิล่างตีนให้ตัวปัญญา
อืม
เออปรุงไว้สักก่อนนั่นดัว
เออถือไว้ตัก
ถือไว้ถือไว้คนสิรักเอา
คนสิรักเอาเนาะ
มีพูดแล้วสิ
เอาโมใส่ให้ยาย
<laughs> มีผู้มันจอบอยู่
ไปสิล้าง
สาธุล้างบาปล้างกรรม
ล่างล่าง
เอาตังค์มาไปนึง
ล้างบาปล้างกรรมมาล้างบาปล้างกรรม
ล้างเวรกรรม
ล่างตีนให้ยายลูก
กระเป๋าใส่
ผู้ใดได้ล่วงเกินไปผู้ใดได้ให้ได้จมให้ย้าย
อ่ะล่างล่างเลยแล้ว
เออ
นี่
ไปล่างล่าง
เอามา
ล้างไปล้างบาปล้างกรรมไป
ตีนเอ อ อันน่ะเอาใส่หัวปะเนี่ย
เอาท่านนี่มาเอาท่านนี่มาเร็ว
ตู้มาสั่นนี่มาแล้วน้ำล่างตีน
เอาไปใส่หัวเอาตีนย้ายไปใส่หัว
สนีหุ่น
ตีนยาใส่หัว
เอาก้มลงก้มลงเด้อ
ย้ายเอาตีนมา
ก้มลง
สนีแซ่บบ่ตูเลย
นั่น
เออ
ผู้ใดสิอยู่
เอาจับแล้วมันกล้ายกสูง
มาปึ๊บ
เบี้ยวเบี้ยว
เออ
เอาใส่ปึ๊บให้ยาย
งัดตีนแล้ว
ยายไปใส่นี้ก็
ปากงัด
ของไอ้ปื้มใส่ได้น่ะ
มันมีตังค์
ไอ้ปื้มใส่แล้ว
ปึ๊บไปใส่แล้ว
ของไอ้ปื้มได้ใส่ยี่สิบบาทไอ้ปื้ม
ยี่สิบบาท
เออ
ผู้ใส่ได้น่ะ
ของไอ้ปื้มเลยน่ะ
ยี่สิบบาทไม่ปลื้มนี่น่ะ
เย็นเป็นสุขบักหลาใส่แล้วก็
เอาใส่
ใส่
ไอ้ด้าน
แล้วไป
ใส่อีก
ล่างไปออกมา
เอาใส่อีกเอาใส่อีก
ใส่อีกบ่
ใส่เรื่อยๆเออมีหน่อยก็ใส่
เอออันนี้ก็อยู่ดีไม่แห้งเด้
เอาใส่
น้อย
เออ
อให้เจริญเจริญเด้
มีหลายก็ใส่
ยายแบบ
นั่น
อ
หลาย
ล่ะ
เอาทุจ้า
มีหมื่นก็เอามาใส่
เอาซิปให้
มาเนี่ยลูก
หมื่น
ซิปให้แม่
ไปหา
ให้ไร
เอาล่างตีนน่ะเอาน้ำล่างตีน
อยู่ หามากกะสิมา
ไอ้บักนี้ก็ยังหึนจะดื้อ
อัศวูทุกที่ยาย
เออ
เศร้ามึนละ
มาแม่มีแทน
เออให้บอกนอนสอน
เศร้ามึน
เออ
ไง
ก็ดื้อละ
บักนี้ก็มานี่
อันนี้อันนี้
ไปไปเดี๋ยวแม่งเหมือนไร
ล่าง
มามายับก้มเออให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้ได้เป็นเจ้า
เออ ล้างขาให้ยายเด้อ
ล่าง
เป็นนายเด้อ
เออล่าง
ให้ได้เป็นครูเป็นนายพ่อแม่บอกอย่าจมอย่าว่ามันบาป
อืม
ได้ยินพอ
ตายไปจะไปเกิดเป็นสัตว์ดูสั่นเพิ่นว่า
น่ะ
อ่า
อืม
จำไว้
สาธุ
สาธุเอาใส่หัวลูกหัว
สาธุไหม
อายุเย็นเป็นสุขอายุดีไม่แห้งเลยสา
เอา
ธุเจริญเจริญเด้อ
ฮะ
เอ็นมาข้าขึ้นเฮ็ดเพียงคอยอขึ้นเพียงตา
สนีบึงอันนั้นมากนะสนีสนีย่างลิ้นคุณนะ
นะ นี่ผู้หนึ่งอย่ามึน
เอา
หัวแกน
จะบอกยาก สอนง่ายๆ
จอนไง
ไป
มามา
ปูแขนนั่นหรือเปล่านะ
ยับเข้ามามาผูกคอต้อยแขนบัดเนี่ย
โอ้ไหลแท้เหรอเจ้ามานั่งข้างล่าง
เอาจะไปเพิ่งมาเออจะลงมานั่งข้างล่างแล้วจะไว้
กูสินั่งลุ่มเอาเอาเอาวนสูงๆออกให้กูเนี่ย
มานั่งเปียมาบ่น่ะ
เจ้า
เอาเราออกเอาโต๊ะออก
นางหมอนแทน
ตัว
มันไปมันไป
ตัววัยรุ่น
เอาไปแล้วซุกไปแล้วเจ้าก้าวออกมา
อันนี้ยายยายอายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ออกมาบ่เนี่ย
อย่าว่ากู
เก้าแม่นบ่
สิแปดสิบแล้วเนี่ย
อย่าว่ากูสิบ่ขาอ่อนขาเจ๊แล้วกูกูอยู่ยั่ง
นั่งลงนี่
ยายเราเจ็ดสิบเก้า
มึงไป
มาเนี่ย
ปีเลยนะ
นางรถในกระ
น้ำลูกน้ำหลานไปซื้อได้กู
นั่งลงกระมังอะนะ
แต่ว่าเก้าอี้มัน
คือล่างอะไรสติ
โต๊ะมันเป็นโต๊ะเคียงแป้งมาให้นั่งโอ้ยเนาะ
กูย่างเสียผุนวะ
เอาของยายด้วยของยาย
เข้ามาจากเฮียนเสียมาต่ำพี่
วันนี้เอาใส่จานแล้วผูกแขนก็สิใส่ฝ้ายผูกแขนมันบ่นี่
มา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 
มันไม่ไปขึ้น
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มานั่งก่อน
เอาแม่ผู้ใหญ่มานั่งก่อนจ้ะ
แม่ผู้ใหญ่หมู่มาใหญ่อีหลีใหญ่กว่าหมู่อีหลี
แม่บักใหญ่ไปแม่
ผู้ใหญ่มานั่งก่อน
มันอันนี้มันแม่พญานี่แม่บักไง
เอาแม่ผู้ใหญ่มา พ่อกำนันมา
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
อ
อืย่าไปหาฉีดเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านสี่เดือนตายเช็ด
ม
เอา
วัคซีนน่ะ
ออกคลิป
ออกคลิปด้วยเนี่ยออกคลิปด้วยเนี่ย
เด้อให้ปวดนี้ให้ก็ปวดนี้ดีก็ปวดเข่าดีปวดเข่าดีปวดเข่าเด้อ อายุดีไม่แห้งอายุเย็นเป็นสุข อายุมันควรยืนเด้อ ยืนยืนยังมันพันปีเป็นขนาดเด้อความเจ็บจะได้ความไข้ก็จะได้มีตัวหายก็จะผ่านมันให้บังเบียด ศัตรูหมู่มันก็จะได้มาไกลไม่ไกลใช้ไข่อันนี้
ไปเชื่อของน้อง
อืม
ไปเด้ออายุวันโนสุขังพลังเด้อเจ็บเพียงคอ
อยากจะ ยกตำแหน่ง
เอาเตะเอาเตะเอาเตะเออ
ยกขึ้นเป็นตา แขนมันขาขึ้นให้เราเลี้ยงเด้อเจอห้วยจะเทียเนี่ย
เอา
เตะเลย
โอ้ยนี่มาถือจิกเชีย
เอาว่าอยู่ดีว่ามาถึงพระเอกสิ
ถือกระช้ำนั่นละ
เอา
ถือเทียละสิบบาทก็บ่ได้
มาค่ะ
คือว่า
ซื้อแบบสามร้อย
เส้นเขา มาเชิญมัน
อะไร
มันยาวดิเนี่ย
เอาอีกยุงยับ อีกยับเขาย่างดี กูก็อยากกระต่อไปเดี๋ยวเดียว
ถึงมึงจำบ่บัก โอ้ยบ่เขียนมาอ้วนเถอะบัดนี้แม่เฮ้ย
อ้วนอีหลี
อ้วนอีหลีหามาใหม่อันยาวๆเขียนบิว
บ่ได้อ้วนอีหลีอ้วนอีหลีเลย
จะเฮ็ดแต่ละเส้นบ่ทอกันดิคือทอกันหมด
โอ้ยเฮ็ดพิเศษไปเรื่อยอยู่กับมี
มันคือว่าสองเสียงต่อกัน
อืม
อืมเส้นไอ้บิวน่ะ
เออพี่
ได้กวนไหมบ่เนี่ย
บ่
เกิดไหม ได้อยู่เด้
กดไม่อีก
กวนอยู่ได้อยู่กวนอยู่น่ะนั่นพอดีพอดีบ่ได้ตัด
มายืนมัน
อยู่แห้งเลยอยู่แดงเป็นสุกโอ้ยหาอันยาวๆเนี่ยก็บ่หาเนาะอันยาวไม่อยู่
มันยืนได้เยอะ ขาเดียวก็ได้เอาเลยอีกขาหนึ่งมา
เอ้ยยืนยาวเหมือนพันปีพันดวงเอ้ยคนเจ็บไม่ได้คนไข้ก็จะ
มันอยู่ในของมือเหลืออยู่ถ้าปืนทาบ่อีกขาหนึ่งมา
เอา
มี
ไม่ยืนมาแล้ว
สุขชีมันเสมอมันเจ๊แก่เด้อ
ยืนได้มานี่
เลี้ยงลูกแพรคือปู่ยำนาน
อืม
บอกแห้ง
หาเขาบอกว่าได้
มันคือเว้าตลกเรื่องแพมันนะ
ไปหามันเลยกับว่า
หาเขาบอกว่าได้จ้า
มัน มันมันก็อยู่เย็นเป็นสุขนี่ของบักปืนเนี่ย
เอาไอ้บิว เอาบิวมา
ของบักปืนนี่ยาวเด้นี่
เดี๋ยวติ เอามา
ให้ปืนก่อน
มือไม่อีบิวกูแห้ง
โอ้ยแขนใหญ่
สามสามเดียว
สาม
สามเชียร์แล้ว
โยโย่โย่ดากสามเที่ยวแล้วอยู่
เบียดออกเอาที่ให้ที่ขวดนี้
ถอยออกมาซะ
ให้ขวดนี้ให้ขวดนี้ให้ขวด
เข้าไปนะแป๊บ
เดี๋ยวเราที่เอิญดอกทาเลยก่อน
นี้
เข้าไปนะแป๊บ
มันคิดถึงบ่ล่ะนี่
เล็กน้อยตัวเขาแล้ว
เป็นถูดกับอีหลาจะถอยมา
บักปืนจอยอยู่เว้ยเด้อ
เออ ทางรถกัน
เป็นสุข
เอ้ยปักแหล่เอ้ย
ข้อเขียนเวียนให้เจ้ากรรมนายเวรอย่า
แต่ขาผู้ขาวกว่า
โอ้ยขาวอยู่ขาวกว่านี้แน่
ได้ก่อกรรมก่อเวรให้มีที่ความสุขความเจริญ
เห็นทอดเส้นเลือด
เฮ็ดอัน
ซึ่งเป็นโลก
บ่พอได้ก็ให้ได้ไอ้เพียงพอย่อขวัญเพียงตา
เห็นเส้นเลือด
ให้ตึกตุ่มพ่อตุ่มแม่ อายุมั่นขวัญยืนสุผู้สุคนนั่นละ
ไม่หายด่า
เออเงินทองไหลมาเทมาเฮ็ดเพียงพอย่อขึ้นเพียงตาเด้อ
ไอ้ด่าเคยเห็นปะครับ เคยเห็นอยู่ติครับ
อยู่ไสอีก
ต่อไป
เส้น
ไปอีกวะเนี่ย
นะ
เส้นยาวๆเนี่ย
แค่นี้ไอ้วิว
มาแพน
ไผแขนใหญ่บิวฮื้อแผนแขนใหญ่
เอาแพทย์ก่อน
อ๋อมีแขนหน่อยนี่
บิวแขนหน่อย เอาแพทย์ครับ
หาอีกก่อน
หายแล้วทูน้องหายแล้ว
คันกู
อู้มาอู้เขามาเพียมา
ไปอุ้มน้องนะ
มัดรถผู้ใดก็มัดรถ
คันให้พรนี่
คำได้ไหม
ผูกกันนะ
ทุกหลายเด้ออย่าจะว่าบ่นั่นเด้อคันได้ให้พรน่ะ มา
เอานะ
อืม
เอาอีนั่น
เอากวดไว้ใช่ไหม
อีพูด
มาโยโย่สามเทียแล้ว
สิพูกกับพูกกัน
สิพวกคำพูดนะ
สองตัวน้อยๆอย่าเฝ้าหนีเด้ออย่าอย่าอย่าสิผูกให้
สามดูสาม
ไม่เวลาเรียกเรียกเวลาเดียวเส้นนานหอดคิว
ผูกเอง
มันพากันแขนใหญ่หมดสุผู้สุคน
กูแต่ว่าจะผูกเอง
นายพ่อหอมก่อน
อุ้ยได้ผูกแขน
บ่แม่นแขนใหญ่ดอกเจ้าตัดสั้น
เจ้าตัดสั่นเนาะ
มีได้ถึง
ตัดตันสั้นๆมันบ่ได้ผูก <laughs> มันผูกยากซะเนาะ
เรียนก็เราก็เรียนไปน่ะ
มันหลาคุณปู่คุณย่าคุณตา
ก็เดี๋ยวพอดีบ่
นายผูกให้ไปนาย
มันสิเป็น
ผูก
ผูกให้
กินไปโรงเรียน
ซ้ำ
มันสิบ่ดื้อเรียน
น่ะ ใหญ่เธอ
เลี้ยง
ให้เก่งหนังสือเก่งเนาะ
สิเขียนได้แต่ตัวกระดาษเปียเบิดเอาแผ่นมาอีก
นะ
อันชั้นนี้ก็สิเอาแขนงามนะ
อะไรอย่างเงี้ย
มีผู้ไปไหม
ครับ
น้องสันเลยน้องสันน่ะ
ไปมีผู้ไป
มามาเข้ามาเร็วเข้ามาแพนแพนเข้ามา
น้องสันอ่า
มาผู้
ผมแล้วเบิ่ง
แฟนไม่ผูก
ผู้เด้
ตะหนากูบิดเลย
ผูกใจไว้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง
เวียงขวาติเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เวียงซ้ายขวามาเวียงขวาขวาอยู่มาเด้อเด้
เหมียวนึงก็
เออ
อ
ว้านั่นหอดคิ้วแต่ว่า
โอ้บักลาก็สิผูก
บิดแล้วเบิ่งตะหนากูนี่ไหม
เออเขาเดี๋ยวกันอยากเบิ่งอยากเบิ่ง
โอ้พอดีแขนพอดี
นี่ไม่ได้ก็บิดแล้ว
อันนี้
อะไรเป็นผู้เป็นนาย
อุ้ยบ่ได้ว่า
ไปเรียนเก่งๆเอ
บ่ได้ว่าบ่ได้บิดเบิ่งตะหนาคน้นี่ไหมนั่งสันอยู่แล้วนั่งสันเลยเบิ่งตะหนาคนนี่ไหม
ยพ่อแม่ได้เพิ่งพาอาศัยเป็นครู ตำราเป็น
เอา
เป็น
เอา
เรียนเป็นสุข
เอา เอา
จะได้เพิ่งใส่ไปมีเด้
นึกอ่า
อ่ะยิงยิงยิง
อยายก็แห้งว่าเห็นหุ่งนี่ล่ะเอาเจริญเจริญ
เออหันละอยู่แล้ว
เป็นผู้เป็นนายตุ่มพ่อตุ่มแม่เด้อ
ถู
อ่าเปิดพัดลมไป
อีดาบ
เรียกเรียกเรียกเลยใช่ไหม
อยากถอดคิ้วแล้ว
แล้วแฟนมาผูก
มา นั่งผูกแล้วไอ้ดาบเนี่ย
เอาแฟนน่ะแฟนเอาไปผูกเอา
แพนแพนมา
เออไอ้แพนไอ้แพนผูกกัน นั่งผูกตะวันมูนเด้อ
นี่
จะนั่งทำแขนไปซื้อ
ไอ้แฟนเลยไปส่งปื้มกันสิ
ฮะ
เลยไปส่งปื้มก่อนสิ
ไอ้เนี่ยผูกว่าจะบอกอะไรมันเอา
ลงปื้มก่อน
เหยียดซื่อๆขี้วัดขี้ไก่ขี้ไอขี้หนาวมันค่อยออกไป ออกไปขี้วัดขี้ไก่ขี้ไอขี้หนาวจะได้มารบกวนเด้อ ให้พากัน ผู้เย็นเป็นสุขผู้ดีไม่แห้งแอนมาให้ค่าขึ้น
ไม่ไปเฮ็ดยัง
มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเด้อให้พ่อแม่ได้เพิ่งพาอาศัย
เอาเรื่องไปผูก
อ้าว
เอ้ให้ตุ้มลูกตุ้มเต้าตุ้มพ่อตุ้มแม่ไป
ผู้ใดมาดิ้นดุแต่เดี๋ยว ว่าบ่กุมมือดอกสัวเอ้ย
เด้อเฮ็ดเพียงพอก็ให้ย่อขึ้นเพียงตาเด้อมาบักสองอันมามา
เห็นน้องทัว
มามาทั้งพี่มา
หอดคิ้วแล้วหอดคิ้วแล้ว
มามาเนี่ย
เอาผู้ไม่ได้นั่งสุดเห้รอ
ถึงคิวเราแล ว
ซุมนี่ถ่าว่า
เออ
สุดิธาเต้นโดน
ซั่น
เออจับไว้
เออยายก็ใบเอาฝ่ายมงคลอันลำคาเด้อบัดนี้มาผูกแขน
เออเกี่ยวออก ยับไปอีกย่าง
ไหน
ลูกหลาน
บ่ฮอด
ไปเลยสวัสดีคือได้ชิ
หลานน้อยให้อยู่ดีบัดนี้เป็นฝ่ายมงคลเด้อเนี่ย
เอ้ยนั่งถนัดเว้ยพับเพียบนี่เว้ย
เหยียดดีๆเหยียดดีๆ
เบียดเบียดเบียดตรงๆเบียดตรงๆเออนั่นแหละนั่นน่ะ
เออ ทุกโทพุทธัสกำจัดออกไป
ใช่เลย
เอานี่
ทุกธรรมะกำจัดออกไปทุกธรรมะกำจัดออกไปอย่าเข้ามาเข้า
นางผูกไอ้แท้ มันวีนละ
เยด้า
ถึงหาลูกหลาน
เยด้า
ไอ้ดาวีนละเออ
เด้อ
หัวร้อนแล้วไปไอ้ด้า
อีหล่าเอาช่องสีเนาะ
เอออันนี้ได้
อีหล่าช่องขา
ได้สินเงาเลยนี่นี่นะ
เอาแขนมันน้อยเนาะ
หนอเจ้าเฮ็ดซ้ำกันนะแขนเขาน้อย
เอา
อ้าวไอ้นี่อันนี้ก็อยากได้จีเนี่ย
เออ ไปเด้อให้มันขวัญเด้อ
อะไรเงิน
อยากได้หยังลูก
ลูกหลานไปอยู่เย็นเป็นสุขให้อยู่ดีมีแห้งมาเอียนนี่
ผูกแขนแล้วปะเนี่ย
มาไอ้ด้ามาเร็วๆแขนมา
มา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 
นั่งอยู่เลย
พับเพียบไอ้ด้าพับเพียบ
พับเพียบสวยๆตัวลูก
มาเบิ่งกัน
พับเพียบ
นี่นางจังไหนเนาะนางพับเพียบ
มันนั่งเป็นอยู่ มัน มันนั่งเป็นอยู่แต่มันบ่เข้าใจคำว่าพับเพียบซื่อๆ
เออนี่เอาขาเออเอาขาเป็นสิ
เออ
เออเดี๋ยวพับเพียบคือแบบนี้
เออเนี่ยพับเพียบ
ตายาย
มาไหมมามา
มาละมามาเหยียดมือเหยียดมือมามา
อัตมาค่ะค่ะ
เออ
มายายก็บอกให้เอาฝ่ายมงคลลำคามาผูกแขนลูกหลาน
โอ้โอ้โอ้
ไอ้ล้มนะมะ
หลานน้อย
มามามา
คนที่ไปเฮ็ดงานแล้วกับ
มันอยากผูก
อยาก
แม่
เจ็บก็ยังให้มีน้อง
ผูกน้ำมูอ่ะ
เวลาก็สิผูกคือกันล่ะ
ไข่ความไข่
ฉันจะผูกแขนละ
ครับ
ผูกแขว
น้องฉันน่ะ
อาชังอาชังผูกแขน
ผูกแขว ผูกแขว
ที่หลานเรียนหนังสือเก่งๆให้ได้เป็นครูเป็นตำรวจ
อ่ะอ่ะอ่ะของซันนี่ของซันนี่
เป็นครูเป็นนาย
เวลาเป็นคุณหมอ
พ่อแม่ได้พึ่งพา
คุณหมอ
หมอสอนไว้กันน่ะ
อาศัยเด้ อ ให้ฮู้ฮู้อย่าบอกมึนเด้อ
อ่ะให้ซันนี่หน่อย
โอ้ยผูกมาไหว
ฮู้เด้อ เรียนยังมันหนังสือได้ขังลวงเด้อบัดนี้เด้อความเจ็บเจ้าก็จะได้ความไข่เจ้าก็จะมีเด้อ
ครับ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 
ไปเป็นผู้ช่วยช่วยตุก
ทุจ้าไหมลูก
จ้า
ทุจ้าก่อน
ทุจ้า
สวยๆจ้า
สาธุมาบักตุ้มตุ้มมุง
อ่ะบักลาลาลามาเอาแขนงามบักลาแขนงามเร็ว
ตุ้มมุงตุ้มมุงตุ้มมุงมายังสิไหวเอาฝ่ายมาไหวเอาฝ่าย
เดี๋ยว
เออมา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 
เดี๋ยว
เอาแขนนี่
เอาไปหาไอ้ผู้ไอ้ผู้ก็ได้ไป
จับดีๆจับดีๆ
แขนนี่อ่ะอ่ะ
ตรงนี้
เออ
ต้องปอบเป่าผูกแล้วมันดิ้น
เอ อเอา
ดิ้นแรงกันเนอะ ดิ้นแรงถึงแล้ว
เอาแขนงามแขนงามแขนงาม
แขนลูกหลานหลานน้อยให้ดีเด้อจับแขนมันบ่เฮ็ดหยังแม่
แขนงามลูกโอ้โอ้บักลาเสียวแขนงามเบิ่งเบิ่ง
ลุงบังกูบ่เห็นลุง
เอามามาเอาพ่อพระอุ่น อ่ะบ่าบ่าอ่ะพ่อพระอุ้มมา
ใจใจใจ
ให้มันนางเอกของมันมา
โอ้บักลาเสียวแขนงามสิลูก
มาบักลาที่เอาแขนคนหูผู้ดีเด้อเนี่ย
บักลาเสียวแขนงาม แขนงามเลยคร
เอออัยู่เย็นเป็นสุขเด้
บ ครับ
อไหวเอาฝ่ายมงคลอันล้ำค่านี่เด้อผู้แขนลูกหลานหลาน้น้อยให้อยู่ดีเด
ครับผม โอ ครับผ ม้
อ
ใจเอ๋อย่าให้เด้ออย่าให้เด้อ
ครับผมบักลาเสียวแขนงามครับ
มึงผู้ใดมาหันหน้านี้ใช่ไหม
โอ้เอาแขนงามน้ำสวดน้ำสวดน้ำสวด
บ่อยาก
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อันนี้นี่นี่
บ่อยากให้ผูกบ่อยากให้ผูก
เงี้ยเงี้ย นี่สวยวู้สวยแต่ว่า
เอ
นี่แล้วแล้ว
อได้
นี
แล้วแล้ว
แล้วได้แล้ว
่
แล้วแล้วครับไม่ได้ไห้นะมันเอวไป
บ่ได้ให้บ่ได้ให้บ่ได้ให
มันเอวไปตัวเนี้
เอาเร็วๆมา
้
ยมันเอวไปตัวเนี้ยเห็นไหม
ไปละไป
เอาคิวได้ผูกกันเถอะ
เอา
ให้เสียวอีก
พอแล้วเอาสองข้างไว้สองข้างแล้วสองข้าง
สังหารในบุญหลาย
พอแล้วเบิดแล้วนี่ก็เอาไว้รถ
แล้วเดี๋ยวนี้มืดแล้วเดี๋ยวนี้ยังเศษพอดีสามเศษเลยว่ะ
เอาเหลือคนหนึ่ง
ใครล่ะ
เหลือยาหยุด
เอายังอยู่มาเฮ็ดก้อนบ้านกูด้วย ว่าคิดจังกับก้อนบ้านเพิ่นผู้เดียวนี่ โอ้
ได้แล้วแล้ว
บ่มีให้ลูกให้หลานแล้วมีแต่ลูกหลานเอามาให้เนาะ ย้ายไปทำงานบ่ได้แม่
โอ้รับเงินนับเงินหน่อยเนาะ
ของไอ้ปื้มเลยเนี่ยยี่สิบบาท
โอ้ไอ้พุ่มมื้อนั้นก็มาเอาน้ำยาไป
รวย
เฮ้ย
บ่มี
ของพิเศษ
ของพิเศษ
อย่ากินน้ำกันของฉัน
เอาเมียนไหมปะ
บอเอามาอย่ากินน้ำกัน
ของพิเศษ เห็นเห็นไหมกินแก้ว วันนี้ต้องไปแล้วขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเราช่องทาง YouTube เมลคณะได้จ้ะเด้อ ไปแล้วจ้าอ่ะบ๊ายบายด้วยยายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายเฮ็ดไปบ๊ายบายเฮ็ดสิบ๊ายบายสิบ๊ายบาย